ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะมีโอเปอเรเตอร์ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่สัญชาติไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะเป็นหนึ่งเดียวในนามฟิลภายใต้โครงการซิมปันสุขส่งต่อความสุขได้ทุกวัน ที่จะแบ่งปันโอกาสให้กับเหล่าดีลเลอร์ทั่วประเทศ ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอนาคต เพื่อก้าวสู่ระดับสากล ซิมปันสุขให้บริการโดยบริษัท เค โฟร์ Communication จำกัด ภายใต้เครือข่ายฟิลเทเลคอม ผู้ให้บริการยุคใหม่บนโครงข่ายของ ที โอ ที ที่จะทำให้ชีวิตการเป็นดีลเลอร์ของคุณมีแต่ได้กับได้ ทั้งในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์ รวมถึงความสะดวกสบายที่จะได้รับซิมปันสุขมาพร้อมกับเทคโนโลยีดิจิตอลแพลตฟอร์มแบบเต็มรูปแบบที่ทันสมัยที่สุดในประเทศ ซึ่งจะทำให้คุณถอนเงินออนไลน์ที่ได้รับจากทั้ง สี่ ช่องทาง ได้ด้วยตัวเองแบบเรียลไทม์ กดถอนเงินปุ๊บ โอนปั๊บ หมดปัญหารอเจ้าหน้าที่อนุมัติ รวมถึงการคำนวณผลประโยชน์ และรับสิทธิประโยชน์อื่น ๆ อีกมากมาย ช่วยให้คุณนำเงินไปต่อยอดธุรกิจได้ทันที ซิมปันสุขส่งต่อความสุขได้ทุกวัน